สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับในเรื่องของการ ปลูก ต้นโหระพา นะครับ
และคนที่ถ่ายอยู่ก็คือ หัวหน้าของช่องคนนี้ด้วยนะ
โอ้โหโอเคนะครับสาเหตุที่ทำนี้ก็คือว่าลูกชายอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เนาะเราไปจ่อตอนไหนมาทำไมเราจ่อที่หน้าป๊าป๊าดิ
โอเค
นะอ่ะคราวนี้เราจะปลูกต้นโหระพาโดยที่เป็น ต้นที่เหลือใช้และเราเด็ดไปหมดแล้วแล้วเราจะกลับนำมาใช้ใหม่โดยการปลูกต้นโหระพาใหม่นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็เอาโหระพามาดูสิ เราจะต้องลิดกิ่งนะลิดกิ่งเพื่อจะให้มัน ออกรากนะครับ เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ตัดตัวนี้ออก ชุบ มีก็คมๆ นะครับตัดเพื่อจะให้เราปักไปในดินเนาะมันจะได้ออกรากนะครับเพราะว่า ถ้าเราปักน้อยเกินไปนะครับ ต้นก็จะล้มแล้วก็ รากไม่ออกได้นี้เราจะมี2ต้นนะครับอุปกรณ์ มี น้ำยาเร่งราก นะครับน้ำยาเร่งรากนะครับเราต้องใช้ทำไมเพื่อจะให้
น้ำยาเรื่อง
ต้นโหระพานะครับของเราเนี้ย
น้ำยาเร่งรากมันมีประโยชน์ยังไงครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ก็คือมันจะมีสารเคมีไม่ใช่ดิสารอาหาร นะเพื่อจะให้ ต้นไม้เนี่ยได้ดูดซับแล้วก็นำไปออกรากได้ดีนะครับ แล้วก็เอามานิดนึงนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาไปจุ่มนะครับ เอาไปจุ่ม เพื่อจะให้ ต้นไม้ ได้รับสาร นะครับสารอาหาร
ก็ถามก่อนมันได้ด้วยเหรอต้นที่ถูกตัดออกมาแล้วจะมาปลูกใหม่ได้
อ้าว เดี๋ยวเราคงมาดูกันแต่ว่ามันไม่ใช่ได้ออกเลยนะครับมันจะต้องทิ้งระยะเวลาไว้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะออกรากใช่ไหมครับ
จะบอก ครับ
ก็คือ ต้นมันจะต้องออก ใบแตกกิ่งใหม่มาใหม่นะครับมันก็จะแสดงว่า
ใบ ก็คือ ใบเก่าของมันมันจะร่วงหมดแล้วก็กลายมาใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ นะครับถ้ามันงอกขึ้นมาแสดงว่า ต้นมันได้รับสารอาหารเข้าไปแล้วแล้วก็ในระยะยาวก็จะออกรากนะครับเราทิ้งไว้ก่อนสัก5 นาทีเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย
ปิดก่อน
จะบอกว่าคลิปที่ ประมาณเกือบ6 ปีที่แล้วคนนี้เป็นคนร้องเพลง วิดีโอแรกของช่องนี้
อันนี้ยังไม่บายบายอย่างนี้ยังไม่หยุดอีกเหรอ
จะบอกว่า กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
เรามา ต่อกันเนาะตะกี้นี้เรามาทิ้งไปแล้ว5 นาทีนะครับ
ขอโทษที่พูดคำว่าบ๊ายบายเฉยเพราะว่า ปิดวิดีโอไปเมื่อกี้
เรามาต่อกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ เราได้ทำการปลูกเนาะเรามีหลายอย่างนะครับมีพุทรา มีมะม่วงหาวมะนาวโห มีต้นกล้วยต้นกล้วยนี่ซื้อมานะครับซึ่งเป็น
แล้วก็มีอีกตรงนั้นด้วย
เยอะแยะไปหมดนะเดี๋ยวจะได้มีโอกาสจะ present ไปเรื่อยๆนะครับส่วนคลิปนี้เราจะมา present เรื่องของการปลูกโหระพาไว้ก่อนนะครับให้ดูนี่ต้นกล้วยที่ปลูกไว้นี่ซื้อมาแบบต้นเหี่ยวเฉามาก
ฮะ
นะครับเหี่ยวเฉามากเราก็ได้ทำการอนุบาลไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามันโตเสร็จปุ๊บเราก็จะมาลงดิน
อนุบาล
ซื้อมา4ต้นมันตายไป1ต้นก็คือต้นเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาโหระพาไปปลูกแทนนะครับเอายังพร้อมยังยูทูบเบอร์
สิ พร้อม
นะครับ แล้วก็ขุดนิดนึงจริงๆเราไม่ต้องขุดก็ได้นะเนี่ยเราปักได้เลย
ดินพร้อมแสงไฟพร้อม
โอเค
กล้องพร้อม
เราจะปลูก2ต้นจริงๆแล้วเราปักเข้าไปได้เลยเนาะ ปึ๊บ นะ ประมาณท่วมตานี้นะครับท่วมตาเพราะว่ารากส่วนใหญ่ก็จะออกตรงตา นี่2ต้นนะครับเราปลูกห่างๆกันนิดนึงเพราะว่าพอเวลาเขาแตกกิ่งแขนงมาเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะแผ่ขยายนี่ ก็ใช้กระถางเดิมได้เลยนะครับใช้กระถางเก่าได้เลยที่เราปลูกต้นกล้วยแล้วเราไม่รอด
แล้วก็มันโตตาย
เพราะมันไม่แข็งแรงไม่เกี่ยวกับดินเนาะเพราะว่าดินยังใช้งานได้อยู่ นะครับ
ขอให้ต้นกล้วยไปสวรรค์นะ
เอาโอเคมันไปซะแล้ว โอเคอันนี้เราก็ปลูกไว้เรียบร้อยเราก็ทำการรดน้ำต้นไม้
โอเค
นะครับ
รดน้ำต้นไม้มันต้องใช้ บัวฉีด สายบัวฉีดก็คือแบบเนี้ยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรก็
เขาเรียก กระบอก
บอกนะโอเค
ก็ลดได้เยอะๆนะครับช่วงแรก เพื่อจะให้ ต้นไม้ได้ ดูดซับ น้ำไปหล่อเลี้ยงนะครับเอาไว้แดดร่มๆนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้ากลางแจ้งเขายังไม่มี รากเนาะต้องใช้เวลานิดนึง ก็เป็นต้นไม้บางชนิดนะครับที่จะใช้แบบนี้ได้ปักชำได้ต้นไม้อย่างอื่นบางทีเราต้องเอาไปตอนซะก่อนแต่อันเนี้ยสามารถปักได้เลย แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับแล้วเราจะมาติดตามดูอีกทีว่า จะรอดไหมนะครับ
ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อมันให้จะรอด
ให้จะรอด โอเค
มันมักจะรอดเวลา กดไลค์กดแชร์
เป็น EP แรกนะครับที่เริ่มทำกัน
แล้วก็กดติดตาม
ก็อาจจะมีตะกุกตะกักกันบ้างนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ว่าอนาคตนะครับยูทูบเบอร์เราก็จะเก่งขึ้นนะครับ สามารถรีวิวเองได้ไม่ต้องพึ่งป๊าป๊าเนาะ
จะบอกว่าเสียงที่แบบอะไรนะ ของผม คนที่ถ่ายอยู่เนี่ยแหละ ไม่ใช่เสียงปกติก็คือเสียงมันจะ
เสียงไม่ปกติ
ใช่ เพราะว่าเสียงมันเหมือนกับเด็กเวลาถ่ายรูป
โอเค อีก2 สัปดาห์เรามาดูว่ารอดไหม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย รออาทิตย์หน้า เดี๋ยวนะ2 อาทิตย์
โอเค